เฮ้ยพวกเราวันนี้โคตรเจ๋งอ่ะงาน ดี ไอ วาย มาอีกแล้ว แบตเตอรี่ขดลวด จ้ำไฟเข้าด้วยกันเอาแบตเตอรี่จ่ายกับขดลวด น้ำพุ่ง เฮ้ยอันนี้น่าสนน่าสนน่าสน ต้องมาดูว่าวิธีการเป็นยังไงบ้าง ก็เอาท่อแป๊บมาท่อแป๊บก็ขนาดไม่ยาวมากยาวสี่สิบเซนพวกเรา ยาวสี่สิบเซน ให้ดูด้านในก็โล่งๆเนาะก็ขนาดความโตประมาณหกเซนติเมตรอ่า ทีนี้ทำการเรียกว่า mark ทำเป็นเส้น ก็จะทำอะไรต่อ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแม่เหล็กพวกเราไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กชั่วคราวอ่ะ หรือถาวรไม่แน่ใจครับน่าจะหาซื้อหรือหากันได้ไม่ยาก ก็อะไรเอ่ยเหนื่อยๆอ๋อกาวน่าจะเป็นกาวใช่เอากาวมาทา ทาติดอ๋อติดแม่เหล็ก ติดแม่เหล็กลงไป มันต้องเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กอะไอเนี้ย ติดแม่เหล็กเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็เอาเทปใส่ธรรมดาเลยพวกเราพันพันพันโอ้แรงดูดเยอะ ขดลวด ขดลวดทองแดงทั่วไป มีขายถ้าดูจากสายตาก็ประมาณสักมิลหนึ่งอะเนาะความโต คิดว่าไม่เกินนี้ ก็สร้างไอตัวลูกล้อตัวนี้มา ก็พันโหใช้สว่านด้วยงาน ดี ไอ วาย เลยพันพันพันรวดเร็วก็พันให้มันแน่นๆนะครับ จากภาพก็เป็นขดลวดแค่ขดเดียวเนาะแล้วก็มีปลายเหลือมาสองด้าน อืมพอพันแน่นแล้วก็ได้ตามภาพเลย ทีนี้ทำอะไรต่อ อ๋อเขาจะลองจ่ายไฟ test ว่าได้ผลไหมแบตเตอรี่ธรรมดาเหรออุ้ยแรงดูดเยอะเยอะ อ๋อรู้แล้วเราก็ต้องออกแบบไอ้ตัวไอ้ขดลวดเนี่ยขนาดความโตของปลอกเนี่ยที่จะพันขดลวดให้มันพอดีกับท่อด้วยแล้วก็มายัดเข้าไปเมื่อกี้ให้มันคล่อมอยู่กับไอ้ตัวแม่เหล็กแล้วนี่เอามาทำ เอามา เหมือนแผ่นพลาสติกอันนึงอ่ะเอามาตัดเราตัดเป็นวงกลม ก็ได้มาวงกลมแล้วเหมือนมีการ mark จุด เจาะรูอ๋อเจาะรูเจาะรูตามจุด อ๋อด้านนอกสี่รูจะเป็นรูใหญ่ อือฮึก็ประมาณด้วยสายตาเนาะประมาณเซนครึ่งอ่ารูเล็กตรงกลางก็ประมาณเกือบเกือบเซน ยางในของรถมอเตอร์ไซค์ครับพวกเรา เขาจะเอามาทำอะไร อ๋อตัดให้เท่าขนาดไอ้ที่แผ่นพลาสติกที่ตัดมาทีแรก เจาะรูตรงกลางครับ อ๋อเอาเอาเอาตัว nut เอาตัวน็อตใส่แล้วก็ล็อกด้วยด้วย nut อีกทีนึง เขาให้เขาแสดงให้เห็นว่า เมื่อมีอะไรมาผลักด้านหนึ่งอ่ะไอตัวแผ่นยางมันจะเปิดได้แต่ถ้าผลักอีกด้านหนึ่งออกมามันเปิดไม่ได้อ๋อเขาก็เลยใส่ด้านนี้ไง ใส่ด้านนี้ไงก็คือเดี๋ยวเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยน้ำมันก็ดันได้ไงเหมือนเป็นลิ้นปิดเปิดอ่ะใช่ใช่ เหมือนเป็นลิ้นปิดเปิด แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่รู้ได้ป่ะนะแต่ผมว่ามันเกี่ยวกับไอ้ไอ้แรงที่มันจะสามารถส่งน้ำหรือดูดน้ำขึ้นมาเดี๋ยวต้องมาดูกัน นั่นไงนั่นไงเห็นไหมที่ผมว่าเปียกเลยนั่นไง นั่นไงเปียกเฮ้ยไอ้ลิ้นตัวเมื่อกี้น่าจะแบบ ช่วยกันแบบรีดน้ำแล้วดึงน้ำออกมาได้แบบแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะผมว่าแล้วก็เอามาประกอบกับไอ้ท่อข้องอ พี วี ซี ธรรมดาเลยสี่สิบห้าองศาแล้วก็ลดก็ลดใส่ข้อลดลงไป step หนึ่งอ่ะอันนี้เป็นฟุตวาลธรรมดาเลยใส่ในท่อแป๊บเดี๋ยวเขาจะเอาไปสูบในในไอ้ท่อบาดาลเมื่อกี้แน่เลยผมว่า นั่นไง อันนี้มันเหมือนมีท่อบาดาลเฮ้ยลึกสี่สิบเมตรเลยเหรอ แต่ผมก็ไม่รู้น้ำลึกจริงหรือเปล่าแต่เหมือนเขาก็สอดท่อที่เป็นต่ออยู่กับฟุตวาล์วลงไปค่อนข้างลึกพอสมควร แล้วไงต่ออ๋อกรอกน้ำข้อดีของฟุตวาล์วพวกเราก็คือว่าเวลาเรากรอกน้ำจากด้านบนน้ำมันจะไม่ไหลออกกรอกให้เต็มท่อแล้วเอาชุดที่เราทำเมื่อกี้สร้างเมื่อกี้มาใส่ แค่นี้เหรอเฮ้ยอันนี้เราทำเองได้เจ๋งอะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยมีแบตเตอรี่จากภาพมันเหมือนแบตเตอรี่แค่มอเตอร์ไซค์เองนะถ้าเราแบตเตอรี่รถยนต์อะคิดว่ามันจะแรงขนาดไหน แล้วเขาลอง test ต่อให้ดู ว่าน้ำมันเป็นยังไง เฮ้ยอันนี้เราไปดัดแปลงเป็นใช้พวกพลังงานพวกแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ได้เฮ้ย เจ๋งอะน้ำโคตรแรงอะพวกเรา เพราะผมว่าไอ้แม่เหล็กเมื่อกี้ที่เขาใส่เข้าไปอะก็คือว่าเพื่อให้สร้างสนามแม่เหล็กได้แรงขึ้นสนามแม่เหล็กก็ดูดน้ำขึ้นมาแบบอารมณ์แบบหมุนวนอะผลักไม่รู้ผลักใช้คำว่าผลักแล้วดูดแหละสร้างสนามแม่เหล็กก็ดันน้ำขึ้นมาเฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งผมว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ชาวสวนเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็แหล่งจ่ายไฟอาจจะไม่ใช่แบตเตอรี่เราอาจจะใช้พวกแผงโซลาร์เซลล์อะมาทดแทนได้สุดยอดเลยอะความรู้ดีๆความรู้เป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ